ประหยัดจากมือหนึ่งไปแล้วกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ กับเจ้า Honda Accord คันนี้เป็น สองจุดศูนย์ อี แอล Plus นะครับ เป็น Honda Accord รุ่น ehev Hybrid แบบ Full Hybrid เลยนะครับผม ใครกำลังตามหา Honda Accord ที่เป็นตัว ehev จัดมาให้แล้ว หนึ่ง คันกับสีพิเศษหายากแบบนี้เลยนะครับผม ข้างในคุมโทนด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ ให้ความรู้สึกที่หรูหรามากๆ เบาะคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับผม ข้างหลังขึ้นลงกว้างขวางสะดวกสบายมีแอร์ตอนหลังพร้อมจุดเชื่อมไฟมาให้ฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านมากๆเลย รถใช้งานดีๆอีกหนึ่งคันกับแบรนด์หลักกับอย่าง Honda คันนี้นะครับ ใครตามหาอยู่นะครับผมดูคลิปนี้ให้จบนะ โปรโมชั่นท้ายคลิปคันนี้บอกเลยว่าจัดมาให้เต็มๆนะครับผม นี่ฝั่งคนขับต้องบอกว่าหล่อสปอร์ตหรูหรามากๆเลยนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ผมจะรีวิวข้างนอกข้างในโครงสร้างห้องเครื่องแบบจัดเต็มไปเลยครับผม สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมเซลแม็กอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีรถระดับผู้บริหารนะครับหรูหราสวยงามสปอร์ตนะครับผมและคันนี้ที่สำคัญนะครับ ได้เป็นแบบ Full Hybrid กับเจ้า Honda นะครับ คันนี้เป็น สองจุดศูนย์ อี แอล Plus นะครับผมได้เป็นแบบ Full Hybrid เลยนะครับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับโฉมสวยงามมากๆนะ คันนี้ให้ความรู้สึกที่หรูหรามากๆ แต่เทคโนโลยีจัดมาให้แบบครบๆเลยครับผม ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ท้ายคลิปผมมีโปรโมชั่นดีๆนำเสนอให้อยู่แล้วนะครับผม ราคาค่าตัวคันนี้ผมบอกต้นคลิปเลยนะครับ มือหนึ่งเปิดตัวมาที่ราคานะครับหนึ่งล้านหกแสนกว่าบาทนะครับผมวันนี้เซฟเงินไปแล้วกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ราคาในวันนี้นะครับ เพียงแค่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ได้นะครับไฟแนนซ์จัดได้ทั่วประเทศนะครับ ผมจะพาไปรีวิวนะครับ ข้างนอกข้างในนะครับ โครงสร้างห้องเครื่องแบบจัดเต็มกันเลยนะครับ เริ่มที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับกระจังหน้าคันนี้นะครับ ได้เป็นแบบโครเมียมนะ สวยมากๆเลยครับเห็นไหมไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี ปรับอัตโนมัติได้ด้วยนะ คันนี้สวยมากๆเลยนะครับ เห็นไหมไฟตัดหมอกคู่หน้าก็เป็นไฟแบบ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับผมนี่เลยนะ มีคิ้วโครเมียมมาให้กระจังหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม คันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นคันแรกของบริษัทนะครับ ที่นำเอารถ ehev เข้ามาจำหน่ายนะครับผม ได้เป็นแบบ Full Hybrid นะ แม็กเดิมโรงงานสวยมากๆเลยเห็นไหมเงาวับเลยครับผมแล้วนี่ Honda Honda โลโก้นะครับของ Honda อยู่ครบๆเลยนะครับ โอ้โหยางสวยมากๆเลยนะและยางของมิชลินด้วยนะครับผมใช้งานกันไปยาวๆเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะ ใช้ไปอีกประมาณ สิบ ปี ยี่สิบ ปีก็ยังทันสมัยอยู่นะครับ สีรถนะครับเป็นสีเทาดำนะ สวยงามมากๆนะ เป็นสีหายากนะครับ เพราะว่ามือหนึ่งก็ออกมาสีนี้ออกมาน้อยนะ ข้างในนะครับผมคุมโทนด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลให้ความรู้สึกหรูหรามากๆนะครับนี่เห็นไหม สวยมากนะแล้วเบาะสภาพดีมากๆนะครับ การเดินด้ายสวยงามนะครับไม่มีปริฉีกขาดเลยนะครับ เบาะคู่หน้าคันนี้ได้เป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับใช้งานได้ปกติทุกระบบนะครับปรับให้ดูนะ นี่ และคันนี้บริเวณเบาะของคนคนขับนะครับเวลาที่เรา ดับเครื่องนะครับเบาะมันจะมีการถอยให้ออโต้นะเพื่อที่ให้เราเนี่ยลงรถขึ้นรถได้สะดวกสบายนะ คอนโซลตกแต่งลายไม้นะครับนี่โหสวยมากนะครับ นะครับแล้วก็คอนโซลเนี่ยหุ้มหนังด้วยนะครับ คอนโซลหุ้มหนังคอนโซลตกแต่งลายไม้ สุดเลยนะครับนี่ด้านข้างนะครับแผงประตูด้านข้างนะครับ บุด้วยหนังนะมือจับบุด้วยหนังนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับตกแต่งด้วยลายไม้เช่นเดียวกัน นะโอ้โห โครงสร้างกันหน่อยนะครับคันนี้ ผมเห็นพร้อมๆกับทุกคนเลยนะเพราะผมไม่ได้เช็คคันนี้มาก่อนนะ โอ้แต่ว่าซีลยางแน่นมากเลยนะครับเนี่ย เป็นอาเดิมโรงงานอยู่กันครบถ้วนนะครับผม ดูรถคันจริงได้นะครับอยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีนะครับ พาช่างมาตรวจสอบได้ได้นะแล้วก็รถทุกคันนะครับผมสามารถออกใบการันตีให้ได้นะครับนี่ ม่านด้านข้างมีให้นะครับมีมาทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับกับ Accord นะแล้วก็ม่านหลัง ไฟฟ้าก็มีให้นะครับผมเป็นม่านไฟฟ้านะครับ สำหรับนะครับห้องผู้โดยสารตอนหลังนะครับก็ถือว่ากว้างขวางนะ เบาะกลางนะครับพับได้เช่นเคยนะครับผมนี่และเบาะแน่นมากนี่เห็นไหม สวยมากๆเลยนะครับ ไอ้ตอนหลังมีมาให้นะครับพร้อมช่องเชื่อมนะครับไฟนะครับนี่โอ้โหนะ สวยมากเลยคันนี้ ด้านท้ายอันนี้นะครับโอ้โห Accord คันนี้สวยมากๆเลยนะ ส่วนตัวมองว่าเดิมๆก็สวยอยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาไปติดแบบว่าสปอยเลอร์เนาะ เป็นสปอยเลอร์อีกสักอันหนึ่งอ่ะก็คือจบๆเลยนะครับ นี่ครับโลโก้นะครับ ehev นะครับจัดมาให้แล้วนะครับนี่แล้วก็ที่บริเวณโลโก้ของ Honda มีสีน้ำเงินนะครับ โอ้โหนี่นะบ่งบอกว่าเป็นแบบไฮบริดนะครับ สวยนะกล้องนี้ของเดิมโรงงานนะครับ ข้างใน กว้างมากๆเลยนะครับเก็บของได้เยอะนะข้างหลังเนี่ย ไปดูหน่อยว่ามีอะไรให้บ้าง นะครับจริงๆพวกแม่แรงอะไรอยู่ครบหมดนะอ่าแล้วก็เดี๋ยวเอาพวกล้อแม็กมาให้นะครับเนี่ยซีลเดิมโรงงานอยู่ครบๆเลย ไฟเบรกตัวที่สามอยู่ตรงนี้นะครับนี่ หรูหรามากๆนะคันนี้ save จากมือหนึ่งไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คือใครที่กำลังมองมือหนึ่งอยู่อ่ะผมอยากให้มาดูคันนี้ก่อนนะอยากให้มาดูคันนี้ก่อนเพราะว่ามัน save เงินในกระเป๋าไปแล้วอ่ะประมาณ แปดแสน บาทนะ กุญแจแบบ smart keyless นะครับผมนี่ข้างใน เดี๋ยวคันนี้ผมสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะครับจะได้ดูออปชั่นข้างในด้วยกันนะครับ เวลาเราขึ้นมาในรถนะครับปิดประตูเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีแบบเสียงต้อนรับนะครับ เป็นของ Honda นะ เป็นเสียงแบบชิงอย่างนี้แล้วก็ขึ้น ehev มาให้นะ นี่ push start นะครับ อยู่ขวามือนะครับ เหยียบเบรกแล้วกดได้เลย แล้วคือนิ่งมากนี่คือติดแล้วนะครับ คือเงียบแบบโอ้โหเงียบมาก เห็นไหมแล้วคอนโซลสวยงามหรูหรานะคอนโซลกลาง ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่โอ้โหความรู้สึกข้างในคือแบบ รถผู้บริหาร ของจริงเลยคันนี้นะพวงมาลัยนะครับ multifunction คือออปชันในพวงมาลัยเนี่ยก็ครบๆอยู่แล้วนะรถระดับท็อปนะครับ มีทุกอย่างที่รถคันอื่นมีนะครับ บอกเลยนะ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมเป็นแบบดิจิตอล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและวันนี้นะครับอยู่กับเจ้า Accord คันนี้ เลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นโลนะครับผมเลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นโลนะ ก็เป็นไมล์แท้ๆนะครับผมไม่ไปกอแน่นอนนะ แต่ว่ารถมือสองเนี่ยไม่ได้ดูกันแค่เลขไมล์นะเราดูสภาพรถนะครับโครงสร้างนะครับ การ maintenance รถนะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะไหมนะครับ ดูแลโดยศูนย์ ของ Honda โดยตรงหรือว่าเข้าอู่นอกนะครับผมนี่เห็นไหม คันนี้ประวัติศูนย์นะครับ จอกลางนะครับผมทัชสกรีนได้ขนาดใหญ่โตมโหฬารเลยนะ แล้วสวยมากๆเลยเห็นไหมครับ คือออปชันเนี่ยมีให้กดเยอะนะ ก็กดได้นะครับ ผมเองก็ใช้ไม่ค่อยเป็นนะนี่เห็นไหม Navigator มีให้นะครับโอ้โหครบครันเลยนะ เชื่อมต่อมือถือได้หมดนะครับคันนี้เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะ นี่มาที่แอร์กันหน่อยนะครับ โอ้โห สวยมากนะแอร์ เป็นแอร์แบบเขาเรียกว่าแยกอิสระซ้ายขวานะ ก็คือว่าสมมุติว่านะครับ คุณผู้หญิงนั่งฝั่งนี้เนาะ ตัวเล็กๆผอมบางนะครับ อาจจะแบบหนาว ถ้าเปิด ยี่สิบ องศาจะหนาว ฝั่งซ้ายตั้งให้เป็น ยี่สิบห้า องศาได้เลยนะครับผม ส่วนฝั่งขวาผู้ชายตัวใหญ่นะ ร้อนนะครับ ปรับ ยี่สิบ องศาได้ แยกอุณหภูมิแอร์อิสระซ้ายขวาเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าระดับท็อปเท่านั้นนะที่ทำอย่างนี้ได้นะครับ ปกติเนี่ยมันแค่แบบเปิดปิดช่องพัดลมได้ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็นรถระดับท็อปอ่ะ มันคือควบคุมอุณหภูมิฝั่งใครฝั่งมันได้เลยนะครับ ดีมากๆเลยนะครับผม แล้วสวยมากๆเลยนะ เห็นไหมเนี่ย เบรกไฟฟ้านะครับ มีเบรกโฮมาให้ โอ้โห เห็นไหม โหมด Econ นะ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัว ehev ซึ่ง ก็ประหยัดอยู่แล้วนะ เพราะว่าเขาใช้ไฟฟ้าทำงานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็คือมีน้ำมัน แต่ว่าน้ำมันเนี่ย เอาไว้ปั่นไฟเท่านั้นนะครับผม หรือว่าเอาไว้ใช้ในกรณีที่แบบต้องใช้ต้องการแรงบิด มากๆนะ ส่วนตรงนี้นะครับเป็น wireless charger นะ ก็ ถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยเขาจะวางโทรศัพท์ในแนวนอน แต่แต่ถ้าเป็นคันนี้นะครับ ต้องวางแนวตั้งเข้าไปนะ วางตั้งเข้าไปนะครับ แล้วก็จุดเชื่อมมีให้หมดปกติเลย ถ้าไม่ใช้นะครับ ปิดได้นะ ปิดได้นะครับ พอปิดปุ๊บเนี่ย มันก็จะให้ความรู้สึกแบบว่าสะอาดเรียบร้อยหรูหรานะ ถ้าใช้ก็แค่กดนะครับ เปิดขึ้นมาเบาๆอย่างนี้ แล้วก็ เอาโทรศัพท์วางให้เลยนะครับ charger ได้เลยสำหรับโทรศัพท์ที่มี MagSafe นะ ส่วนถ้าคันไหนเอ่อโทรศัพท์คันไหนไม่มีนะครับ ก็นี่เลยนะ ใช้แบบปกติได้นะครับ สวยงามหรูหราแบบนี้เลยนะครับ save ไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใครหาอยู่นะ กำลังจะไปดูมือหนึ่งนะ วันนี้โชคดีมากๆนะครับ ที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ เพราะว่าคันนี้สวยมากเลยนะ โอ้โห อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับว่า Accord คันนี้ที่เป็น ehev เนี่ย สภาพห้องเครื่องเป็นแบบไหนครับผม เริ่มกันที่ฝากระโปรงกันก่อนเลยนะครับโอ้โหสะอาดมากนะ คือการดูแลรถคันนี้ค่อนข้างดีนะแล้วก็เห็นไหม คือรถที่วิ่งมาประมาณแสนกว่าโลอ่ะแต่ว่าบริเวณฉนวนนะสะอาดขนาดนี้นะ หายากนะครับหายากนะ เนี่ยสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบครบหมดนะครับเม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่โครงสร้างดีๆนะ มีมาให้เสมอนะนี่ซีลเดิมโรงงานสีเดียวกับฝากระโปรงเลยน็อตกริบแบบนี้นะครับ ส่วนโครงสร้างบริเวณห้องเครื่องนะครับเห็นไหมเนี่ยโอ้โหเม็ดอาร์คนะ นี่เป็นไง สวยงามนี่รอยเชื่อมทางมะพร้าวจากโรงงานนะครับนี่ ให้ดูนะครับคันหน้านะครับนี่ห้องเครื่องนะ Honda นะครับห้องเครื่องเขาเปลือยอย่างนี้แหละนะครับ นี่การเดินสายไฟเป็นเรียบร้อยนะ ไม่มีค่าน้ำมันไหลเยอะแน่นอนนะครับผมดูแลมาดีมากๆ โอ้โหนี่ อ่า คันนี้เป็น full hybrid นะครับบอกเลยว่าขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นทางใกล้ทางไกลนะประหยัดแน่นอนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับเจ้า Honda Accord e:HEV คันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับที่เห็นเมื่อกี้ที่ดูไปทั้งคลิปนะครับผมบอกเลยว่ารถยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ แต่ต้องบอกไว้ว่าสภาพเดิมๆคันนี้ก็ถือว่าสวยสุดๆเลยนะครับ คือคันนี้ ถ้าเป็นภาษาของเต็นท์มือสองเนี่ยเขาเรียกว่าล้างตั้งขายคือไม่ต้องเก็บอะไรเลยแค่ล้างแล้วก็ขายได้เลยนะครับ สวยมากๆเลยนะสภาพรถคันนี้นะครับผม โปรโมชั่นท้ายคลิปวันนี้นะครับ จัดมาให้เสมอนะครับผมบอกเลยว่าถ้ามาจากคลิป YouTube คลิปนี้นะ ค่าดำเนินการจัดโอน หนึ่งหมื่น บาทผมจัดให้ฟรีได้เลยนะครับผมนะไม่ต้องเสียเวลาไปโอนรถเองที่ขนส่งนะครับเดี๋ยวโอนให้นะแล้วก็นะครับผม รับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีนะหรือ หนึ่งหมื่น โลนะครับผมที่สำคัญนะครับผมแถมมาให้อีกนะ บริการนะครับ ช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับสำหรับบางคนนะเดินทางไกลๆนะ รถมีปัญหานะครับผมเช่นรถเสียกลางทางนะครับนอนหมดกลางทางในทิศทางที่ไม่คุ้นเคยนะแต่โทรหาเพื่อนโทรหาญาติก็อยู่ไกลกันนะครับ โทรหาช่างดีกว่านะครับผมมีคนไปหาถึงที่ปลอดภัยแน่นอนนะครับผมและบริการนี้นะครับฟรีนะมอบให้ไปเลยนะครับหนึ่งปีนะครับผมนะ กับคันนี้นะครับเจ้า Honda e:HEV ใครตามหาอยู่นะครับผมมาจับมาจองกันได้เลยนะครับ ราคาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมือหนึ่งป้ายแดงหนึ่งล้านหกแสนกว่าบาทนะครับวันนี้เซฟเงินไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแปดแสน เหลือเพียง แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีคันนี้ฟรีดาวน์ได้นะครับผมข้างล่างเลยครับเบอร์ที่ผมให้ไว้นะครับศูนย์ เก้า สี่ แปด แปด ห้า ศูนย์ ห้า สอง หกนะครับถ้าคุณลูกค้าชื่นชอบ Honda Accord คันนี้แอดไลน์หรือโทรหาผมได้เลยครับ